โอเคครับเพื่อนๆก็ วันนี้ตัวผมก็ เลเวล108แล้ว ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลงดัน108ให้เพื่อนๆดูเนาะไอตัวดันมังกรตัวนี้ก็ อันนี้ผมลงแบบง่ายก่อนซึ่งมันก็ ทางผ่านเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะมี อันถัดไปให้ดูเนาะว่ามันทำอะไรบ้างแต่ว่าอันนี้โหมดง่ายก็เลยพาวาร์ปมาที่จุดบอสเลย ซึ่ง ต้องบอกวันนี้จริงๆผมรีบลงมากซึ่งยังไม่ได้ดู mechanic อะไรต่างๆเลยก็ ลงแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับก็ เดี๋ยวจะอธิบายให้ชัดๆตอน <coughs> ด่านยากก็ได้อันนี้เพื่อนๆลองดูขำๆไปก่อนว่า mechanic มันก็จะมีบังคับตาย <coughs> ไม่รู้บังคับหรือเปล่าแต่ว่าถ้าใครมีวงกลมลูกศรหมุนรอบตัวเนี่ยก็เหมือนจะโดนบังคับตาย <coughs> ซึ่งก็จะมีเดี๋ยวผมพูดอีกทีตอนระดับยากดีกว่า โอเค อันนี้ก็เป็นระดับยาก ซึ่งอันนี้คือตั้งแต่เริ่มจนจบ ซึ่งผมขอ speed up มันไป เพราะว่า มันไม่ได้มี จุดอะไรที่ต้องสังเกตมากมายครับ ก็ตีมอนทั่วไปตามภาษา แล้วตรงเนี้ยมันจะมีกำแพงน้ำแข็ง ซึ่งเพื่อนๆจะต้องมายืนล่อให้หินมันกลิ้งมาใกล้ๆประตู แล้วก็ให้มันระเบิดประตูให้เรา อันนี้เป็นบั๊กครับ เดี๋ยวผมข้ามให้ โอเค ซึ่งตรงนี้ก็ตีมอนเหมือนเดิม ทุกอย่างเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะมีหินวิ่งตามเรา แล้วก็จะระเบิดเพื่อเปิดประตู ครับ <coughs> ก็ใช้มันระเบิดประตูให้เรา ที่เหลือก็ตีมอนทั่วไปเหมือนเดิม เลยเหมือน เกมอื่นๆเนาะ โอเค แล้วก็ ตอนนี้อย่างที่ผมลองเนี่ยก็ลงด้วยปาร์ตี้ที่ไม่ได้มีพระ ก็อยากจะลองลุ้นดูเหมือนกัน ซึ่งผมเห็นคลิปคนอื่นๆที่ลงแล้วก็ เห็นเขาก็ลงกันไหวเนาะ2คนอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าของผมจะพอไหวไหม แต่ว่า ก็จากที่ดูก็พอ ไปได้ แต่ก็ ห้ามพลาด ถ้าพลาดก็ตายเปลืองตายเกิดหน่อย แต่ก็คุ้มค่ากับการลงครับ ก็อย่างตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ก็รอหินมาหมุน <coughs> ระเบิด เปิดหิน ซึ่งตรงนี้จะเหมือนเกม puzzle เลยก็คือวิ่งหาจุดที่มันไม่ล้ม <coughs> พูดง่ายก็คือ หาจุดที่มันไม่ระเบิดนั่นแหละ โอเค <coughs> ทีนี้ก็เข้าบอสแล้ว เดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันเลยจริงๆผมตอนเล่นผมก็ไม่ได้มาดู mechanic อะไรเยอะ อันนี้ผมก็เพิ่งมารีวิวคลิปด้วยอีกทีหนึ่ง ซึ่งจริงๆ damage เราตีเข้านะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะตีเข้ายิ่งถ้าตี5คนด้วย ตรงนี้หลับด้วยเนื่องจากอะไรผมก็ยังไม่ได้ศึกษาจริงๆต้องขอโทษด้วย ตรงนี้เป็นปัญหาของพ่อค้าเหมือนกันที่มันดูดไว้เนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะผมพยายามจะขึ้นรถเข็นรัวๆแต่ว่า ไม่ได้ผล เพราะว่า เหมือนแอนิเมชันเรามันไล่เยอะเกินไปแล้วมันไม่สามารถออกมาได้ อันนี้คือปัญหาแรกที่ผมเจอ เดี๋ยวเพื่อนดูกันอันนี้ก็เราก็หลับแล้วก็หลบ skill ไฟเนี่ยจริงๆมันยังไม่ได้แรงมากเนาะซึ่งโอเคเนี่ย ถ้าสังเกตผมพยายามกดรถเข็นรัวๆ จริงๆผมกดนะแต่มันแค่จะมองไม่เห็น <coughs> มันออกไม่ได้ซึ่งโอเค ก็ด้นสดกันต่อซื้อตายเกิดตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นบอสมันหายตัวไปแล้วมันบินขึ้นไปข้างบนเนี่ย เราพยายามยืนให้อยู่ ใช้คำว่าอะไรเดียมันเป็นตัวบวกเนาะมันจะพยายามผลักเราให้เป็น ตัวบวก เดี๋ยวทีละอันอย่างอันเนี้ยก็จะมีหมุนวงกลมเนาะที่เพื่อนๆเห็นผมใช้คำว่าเหมือนบังคับตายเพราะว่าทุกครั้งที่ผมออกมาจากตรงเนี้ย พอโดน skill เนี้ยผมมักจะตายเสมอซึ่งผมก็ยังหา mechanic มันไม่เจอว่าทำไม เดี๋ยวลองมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง จริงๆเพื่อนๆควรหลบไอ้ skill พัดที่มันปลิวอะฮะให้ได้ก็คือยืนตรงกลางแหละสักมุมหนึ่งไม่ให้มันไปติดขอบ <coughs> เดี๋ยวเพื่อนลองดูให้กระจ่างอีกทีหนึ่งก็ได้ โอเคนี้น่าจะเซตของกันแป๊บหนึ่ง อ๋อแล้วก็เราควรเปิดเอฟเฟกต์มาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเห็นมันมีออร่าติดตัวเราตอนที่ น่าจะ 40% มันพัดอีกแล้วเราพยายามยืนตรงกลางไว้ เดี๋ยวมันจะดันเราเข้าขอบ เห็นไหมถ้าเราไปยืนตรงหินแท่งที่มันวิ่งขึ้นมาเนี่ยที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยเราจะตาย โอเคอันนี้ก็ตีมอนทั่วไปเนาะให้มันเข้า40สังเกตได้เลยมันจะมีคำภาษาไทยพูดเมื่อกี้เราอาจจะมองไม่ทันถ้าเพื่อนเพื่อนเห็นเนี่ยจะมีไฟหมุนรอบตัวผมเห็นไหมเป็นออร่า ซึ่งตรงนี้ผมกำลังหาข้อสันนิษฐานอยู่ว่า มันคืออะไรมันเป็นคนที่ได้ธาตุไฟมาซึ่งเพื่อนๆผมเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำธาตุดินแรนดอมกันไปซึ่งก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่ และถ้าเพื่อนๆสังเกตอีกนิดนึงก็คือ มันจะมีประหลอด อยู่บนคำว่าออก ตรงเนี้ย ผมก็พยายามหา ใช้คำว่าอะไรดี หาความเชื่อมโยงมันอยู่ว่า คนที่ได้ไฟห้ามตีหรือ <coughs> ต้องตีอันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบ หนักๆอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้พอดีวันนี้ เพื่อนๆน่าจะลงสตูปกันหมดแล้วน่าจะเพลียกันหมดแล้วก็เลยลงกันแค่เอาผ่านพอ <coughs> โอเค ก็ จริงๆมันก็ยากไหม ผมคิดว่าถ้าเรารู้ mechanic เนี่ย ก็ไม่น่ายากแหละถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยผมกดรถไม่ออกเนาะ มันขับออกไม่ได้ ซึ่งก็ตาย โอเค เดี๋ยวเรามีทางแก้ตอนท้ายผมลองมาให้แล้ว ก็อันนี้ก็ลงให้มันผ่านๆไปก่อน ด้วยแบบเกิดตายเกิดตายเกิด ถ้าเพื่อนๆมีพระก็คือสบาย ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเค อันนี้ก็ drop มาเนาะ ไอตัว <coughs> อาวุธ110 <coughs> เป็นของขวัญต้อนรับวันแรก โอเค แล้วก็เดี๋ยว ข้ามไปดูคลิปถัดไป โอเคครับ มาดูกันอีกครั้งก็ ทำ damage ทั่วไปเหมือนเดิม เนาะเปอร์เซ็นต์มันก็ลด แต่ว่ามันก็จะมีหลับผมก็ไม่เข้าใจปัจจัยนี้เหมือนกันว่าอะไร โอเค ผมพยายามออกรถอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังไม่ได้ ตอนแรกนึกว่ากดไม่ติด ก็พูไปแล้วว่าขึ้นรถเข็นหนีไม่ทัน เนาะ แล้วก็ โอเค ก็ตามเกมไปก็ตี <coughs> พอขึ้น 80 เนี่ย <coughs> บอสจะบินขึ้นข้างบนแล้วจะผลักเราพยายามยืนตรงกลางไว้ มันจะผลักเราไปมุม เนี่ยเพื่อนๆต้องรอให้มันผลักเองเนี่ยมันก็จะมีหินเด้งขึ้นมา ถ้าเราไม่ทันหรือเข้าผิดมุมเนี่ย หินนั้นก็จะกระแทกเรา โอเค พอประกาศตรงเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นแล้วเดี๋ยวจะมีโอเค คนได้หมุนเนาะซึ่งตัวผมเนี่ยจะได้ธาตุน้ำหมุนรอบตัวเห็นไหมออร่า <coughs> เพื่อนผมจะเป็นธาตุไฟ ซึ่งผมก็ยังงงว่าด้วยปัจจัยอะไรนะ เห็นประหลอดไหมประหลอดมันขึ้นขึ้นลงลง ผมก็ยัง ลองเพื่อนๆลองหาความเชื่อมโยงดู หรือว่าถ้าใครมีคำแนะนำก็บอกผมได้ เพราะผมก็ยังไม่ได้ไปศึกษา mechanic มันเพิ่มเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สัญญาว่าน่าจะลงมาเช็คเพิ่มให้อีกทีหนึ่ง โอเค นี่ก็ไม่มีพระเนาะเราก็ <coughs> เกิด เห็นบอสบินก็คือพยายามยืนตรงกลางไว้ <coughs> รอนผัก เหมือนเดิม โอเค เข้าไปก็ขึ้นอีกแล้ว ถ้าขึ้นคำนี้เดี๋ยวจะมีวงวงหมุนรอบตัวสักหนึ่งคน โอเค ซึ่งเป็นผม ผมได้ไฟเห็นไหม มีออร่ารอบตัว ส่วนคนอื่นเพื่อนๆจะเป็นได้ธาตุอื่นกัน แล้วก็ดูประหลอดจะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ตรงคำว่าออก ซึ่งผมก็ยัง นั่นแหละ เดี๋ยวต้องมาแงะ mechanic มันกัน โอเค ก็ จบไปด่านยาก โอเค รอบนี้ก็มาแก้มือกัน ผมติดปัญหาที่ว่าเราหนีจากไอ้หลุม black hole ไม่ได้ หลุมดำเนาะ ผมก็เลยคิดว่า โอเคพ่อค้าเรามี skill ที่จะต้องผลักตัวออกก็คือตัวนี้เนาะ ที่ปารถเข็นไปแล้วเราก็จะ จ้ำออกไปข้างนอก ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันว่า แก้ปัญหาหลุมดำได้หรือเปล่าเนาะ โอเค โอเคครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ค่อยๆดูกันไป skill ไม่ต้องหลบอะไรเยอะช่วงแรก อ่ะ หลุมดำ ผมพยายามกดรัวมาก ไม่ออก ซึ่งก็ แปลกๆแล้ว ก็เลย ตอนแรกก็คิดว่าหมดหนทางที่สำหรับพ่อค้าจะหนีได้ละ ต้องใส่เอ็ดการ์เลยหรือเปล่า หรือกัน stun จะช่วยไหมนี่ยังไม่ได้ลองให้ เดี๋ยวลองให้ ซึ่งจริงๆผมมองว่ามันมี skill หนึ่งก็คือ skill นี้ Front Side Slide ก็คือ skill ต้องขึ้นหุ่นยนต์ก่อนเท่านั้นถึงจะใช้ได้ โอเค ก็ มาดูกันวิธีแก้ปัญหาตัวนี้ โอเค หลุมดำกด โอเค สวย <coughs> รอบนี้ถ้าสังเกตก็คือเราโดดออกจากหลุมดำได้แล้ว โอเค ที่เราตายเนี่ย เพราะมันมี skill วงดำอีกอันหนึ่งที่ของบอส ซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้มาก่อน ก็ตายไปไม่เป็นไร โอเค อันนี้สำคัญนะ ก็คือหลบ พยายามหลบให้ได้ เพราะไม่งั้นตายฟรี โอเค กลับเข้า loop เดิม เดี๋ยวมีวงขึ้นหนึ่งคนในตี้ แล้วจะมีออร่าเกิดขึ้น โอเค วงน่าจะขึ้นที่วิ เอ๊ะขึ้นที่ใครวะ สไน โอเค หลักๆมันก็คือทำ damage แล้วก็หลบไอ้หลุมดำนี้ให้ได้เนาะ แล้วก็วงดำเนี้ยแรงมาก <coughs> พยายามออกจากวงนอกให้ดี โอเค มันบินขึ้น เรารีบรับมือก็คือ ยิงเข้าตรงกลาง <coughs> ซึ่งตรงเนี้ยมัน bug หรือมัน stun ผมก็ไม่แน่ใจ มันไม่ผลักผมออกไป แต่ก็ไม่สนใจเราไม่ตาย ที่เหลือก็อัด damage ถ้าเพื่อนๆมีพระเข้ามาด้วย ผมเชื่อว่ายังไงก็ง่าย burst damage จากโอเปอร์ของพระ ก็น่าจะไหลสบายๆ แต่ว่าตอนนี้ตีผมพระกับ Knight ยังเวลไม่ถึงเนาะ เราก็เลยยังไม่มีอะไร โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ถ้าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างก็ ฝากกดไลค์กด sub กด แชร์กดทุกอย่างเลย <laughs> ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับ